นวลค่ะเนี่ย เป็นไง บอกเลยว่านิ่มนิ่มของแท้เนี่ยกดที่ดู กดที่ดู
สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆเลย มาชวนทำขนมปังตัวนี้กันบอกเลยว่า ช่วงนี้มีนาเน้นขนมปังสัญชาติตุรกีนะคะ นี่ มองไม่ผิด เพราะว่า เป็นไง รูปร่างแบบนี้ค่ะ การขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการขึ้นรูปแบบขนมปังตุรกีที่แท้ทรูค่ะ แล้วก็สูตรทุกอย่างเป็นของตุรกีแท้ๆ ซึ่งคือมีนาจะบอกว่ามันเป็นขนมปังที่ทำง่าย มือใหม่นะคะ หรือคนไม่เคยทำสามารถทำได้ค่ะ จับต้องได้ นี่คือเสน่ห์ของขนมปัง homemade ที่แท้จริงนะคะ แต่ว่าถ้าใครแบบเก่งแล้วจะไปสายขนมปังญี่ปุ่น จะเป็นสายขนมปังเกาหลี จะนวดให้มันเป็นฟิล์ม จะทำออกมาให้มันแบบดูสวยเลิศหรูดูดีมีชาติตระกูลทำเลยค่ะ นะคะ แต่ว่าขนมปังสูตรมีนาเนี่ย มันก็การันตีความนุ่ม อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวจะหาป้าไม่แน่จริง เป็นไง นี่ค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ ซึ่ง ของทุกอย่างก็ใช้ที่มีในบ้านได้ แป้งไทย แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ แป้งขนมปังได้ ไม่จำเป็นต้องแป้งญี่ปุ่น ไม่จำเป็นต้องแป้งเกาหลี นะคะ ไม่จำเป็นต้องเนยจากฝรั่งเศส ของไทยแล้วเนี่ยแหละค่ะ หยิบทุกอย่างมาจากในครัวแล้วมาทำกัน อร่อย ไปค่ะ ขอคุณนมก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ แล้วมุมเดิมเราก็กลับมา <laughs> โอ้ย มุมใหม่เนี่ยนะ มันทำให้มีนาเนี่ยไม่ค่อยเก็ตเลย นมอุ่นเลยจ้า นมอุ่นๆนะคะ ครึ่งถ้วยตวง อ้าว นี่นะคะ นมอุ่นๆ อุ่นขนาดไหน เอานิ้วจุ่มลงไปนะคะ สามารถทนได้ หรือเหมือนกับว่าเราให้นมเด็กอะนะคะ 1ถ้วยตวงค่ะ ตาช่างก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ บอกเลยช่วงนี้โควิดเยอะมาก โควิดเยอะมาก ไม่สามารถออกไปซื้อตาช่างได้ น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้อยากให้มีรสชาติเลยล่ะค่ะ 2ช้อนโต๊ะสิ นี่นะ 2ช้อนโต๊ะนะ โต๊ะกินข้าวตักไปเลยค่ะ หม้อน้อยกร่อยใจ มีคู่กัน ยีสต์ค่ะ ยีสต์ผงนะคะ 2ช้อนชาเหมือนเดิมจ้ะ คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใครไม่เห็นนะคะ หรือว่าเอ้ยมุมกล้องทำให้มันดีกว่านี้หน่อยทำไม่ได้แล้ว เพราะว่าทำคนเดียวค่ะ ถ่ายคนเดียวมีมือเดียวนะจ๊ะ ใส่ไปไม่รอพูฟยีสต์นะคะ ไข่เหมือนเดิมค่ะ ไข่ไก่เบอร์2เอาแต่ไข่ขาว ช่วงนี้ตุรกีไข่แพงมากนะ แพงแบบ แพงจนแบบ ได้ข่าวเมืองไทยก็ไข่แพง แพงจนแบบอยากเลี้ยงไก่เองเนี่ยค่ะ เอาไข่แดงไว้นะคะ ไว้ทาหน้าขนม เอานี่หาอะไรปิดไว้หน่อย อย่างเงี้ยค่ะ คือไข่แดงก็จะได้ไม่แห้งไง บ้านสุดๆเห็นไหม น้ำมันพืชจ้ะ น้ำมันพืชนะคะ มีนาใช้น้ำมันดอกทานตะวันครึ่งถ้วยตวง ปุ๊บใส่ลงไป มีแค่นี้แหละ มีแค่นี้จริงๆ แล้วก็แป้ง นี่คือสูตรตุรกีที่แท้ทรูนะคะ คือตัวมีนาเนี่ยไม่ใช่สายฟิล์ม นะคะ ไม่ได้สายที่แบบขึงทุกอย่างเป็นฟิล์ม เพราะฉะนั้นเอาแค่ที่เราทำได้ค่ะ และ ของมีนาเอาสายตุรกีนะคะ ขนมปังตุรกีเขาก็มีเสน่ห์ในตัวของเขาเองนะ ใส่แป้งเลยค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่อยๆทยอยใส่ลงไป ในนี้มันมี3ถ้วยตวง แต่ว่าขอใส่ลงไปก่อนครึ่งหนึ่งเพราะว่าจะใส่เกลือลงไป เกลือป่นใส่ไปเลย1ช้อนชาหรือ1ช้อนชาครึ่ง ช้อนชาครึ่งอ่ะ เรียบร้อย จะทำไปให้ลูกกินที่โรงเรียนพรุ่งนี้เช้านะคะ วันนี้จะทำเป็นแบบนุ่มนะ ไม่ได้ทำเป็นแบบว่าเปลือกนอกแห้งข้างในกรอบยังไม่ได้ทำค่ะ เพราะว่าตัวนั้นต้องใช้มาการีน ตัวมาการีนน่ะจะช่วยให้ขนมปังมีรสสัมผัสแบบนั้น หม้อน้อยนะคะที่ถามกันมานะคะ ยังไม่มีขายนะคะ ของไม่มีนะคะ ยังไม่มีนะคะ ไม่ต้องถามมาเด้อยังไม่มีถ้ามีจะโพสที่เพจให้ คนค่ะ มีนากดถ่ายวิดีโอยังกดแล้วอ่ะคนแล้วเราจะนวดเขาบอกว่า ยิ่งเรานวดนานขนาดไหนเท่าไหร่ ขนมปังเนี่ยจะนุ่มเท่านั้นแต่ว่าไม่จำเป็นต้องขึงเป็นฟิล์มคนตุรกีกล่าวไว้แบบนี้ ยังไม่ได้เห็นหน้ามีนานะมีนาอาบน้ำมาแล้วมีนาก็คลุมผมเอาไว้ด้วยนี่เป็นไงคะความที่เขาแบบ หยุ่นจัดยังไม่ได้เติมแป้งสิคะรออะไรอาจจะเติมได้ในประมาณ2ช้อนโต๊ะ3ช้อนโต๊ะเติมได้เลยไม่มีปัญหา ซึ่ง เวลาตัวมีนาเติมเนี่ยมีนาเติมไงมีนาจ้วงเอาแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะของมีนา ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะและเราจะเอามานวดที่โต๊ะกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องรวบนะคะ รวบแป้งก่อน รวบแป้งทั้งหมดให้แบบ ให้เขาเข้ากันก่อน ใช้แป้งยี่ห้ออะไรคะ มีนาใช้แป้งของตุรกีนะคะ อันนี้คือช้อนโต๊ะที่3นะ ช้อนโต๊ะที่3ที่โรยลงไป เนื้อแป้งเนี่ย จะ ไม่แข็ง จะนุ่ม และจะนวดง่าย เพราะว่าเขามีน้ำมันเป็นส่วนผสม นะคะ เขาจะไม่แฉะติดมือแหละ เนี่ยเขาจะนุ่ม นวดง่ายค่ะ ยิ่งนวดยิ่งลื่น เพราะว่าน้ำมัน แต่ก็ไม่ได้มันมากขนาดนั้น เป็นสูตรตุรกีนะคะ ที่แท้ทรูตัวนี้ นี่แหละ ก็คือก็ให้เขาเนียนในระดับหนึ่งนะคะ คือแบบไม่ได้เนียนมากของมีนาเนี่ย <laughs> ขี้เกียจนวดเหนื่อย เหนื่อยจริงๆขี้เกียจนวด ใครมีเครื่องนวดนะคะ ใช้เครื่องนวดได้เลย ไม่มีปัญหาค่ะ นวดไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ จนกว่าแป้งเขาจะเนียนได้เลย แล้วก็พักในอ่างใบเก่า ซึ่ง บอกเลยนะว่ามีนาขี้เกียจล้างอ่างมาก มันใช้ได้ยังไงมันก็เปื้อนเหมือนกัน พักแป้งไว้เหมือนเดิมค่ะ ให้ขึ้นเป็น2เท่า เหมือนเดิม อ่ะ การพักแป้งนี่สำคัญนะคะ บางสูตรอาจไม่ต้องพักแป้ง แต่ว่าสูตรของมีนาเนี่ยพักแป้งก็ดีค่ะ คือความที่เขาไม่ได้นวดนานไง เพราะฉะนั้นเขาจะต้องอาศัยการพักแป้งเนี่ยทำให้แป้งนุ่มนานขึ้น แป้งขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้มีนาจะใส่เป็นไส้ชีสนะ บอกเลยว่าลูกมีนาเขาไม่กินไส้อื่น เพราะฉะนั้นใครอยากจะใส่เป็นไส้อะไรก็ใส่นะคะ ก็คือตัวนี้มันจะมีน้ำมันเป็นส่วนประกอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยติดอ่างสักเท่าไหร่ นี่เราก็จะเอาออกมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แต่ว่าจะสักกี่ ลูกเดี๋ยวมาดูกัน น้องหมากินน้ำอยู่ จะได้ยินเสียง ตัดออกมาเลยค่ะ ตัดแล้วมีนายจะตัดครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง ตัวเนี้ยว่าจะตัดเป็นนี่ดีกว่าไหม 16 ก้อนนะคะ คือพอเราตัดเสร็จใช่ไหมแล้วก็ตัดครึ่ง แล้วเราก็ตัดอีกครึ่ง ตัดเป็น 16 ก้อนนะคะ เดี๋ยวก็ทำเป็นกลมๆเนาะ ได้แหละ นี่นะคะ ก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆเลย แป้งงวดนี้ดี <laughs> ไม่เหมือนแป้งเมื่อวาน ทำแล้วสะเทือนใจ ทำอยู่ๆก็ไม่เนียนอะเป็นลูกๆไม่เนียน เคยเป็นมะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำเรียงไว้อย่างเงี้ยละค่ะ ทั้งหมดก่อน เนี่ยค่ะก็ปั้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้นะคะถาดเดี๋ยวมีนาเตรียมถาดไว้เรียบร้อยแล้วนะมีนาจะไม่รอพักแป้งนะคะคือปกติแล้วจะพักแป้งสัก10นาที15นาทีก่อนก็ได้นะคะแต่ว่าอากาศหนาวมากค่ะพักไม่ลง อากาศหนาวประมาณ2องศาซึ่ง พักไปมีนาก็ต้องพักประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกว่าขนมจะเสร็จก็นู่นละค่ะ ปาเข้าไปเที่ยงคืน เสร็จแล้วทั้งหมด เดี๋ยวคราวนี้จะทำให้ดูทำยังไงหยิบมาก้อนหนึ่งค่ะเอานิ้วเอาสันมือเนี่ยกด จุกลงไปอย่างนี้เห็นไหม กดลงไปค่ะเขาจะเป็นร่อง เนี่ยค่ะพอเราเอาสันมือกดใช่ไหมอย่างเงี้ยเขาจะเป็นร่อง เขาจะเป็นร่องอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ชีสลงไปตรงนี้ ชีสเนี่ยมีนาใช้เฟด้าชีสนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดเขามา แบบนี้แค่นี้เองเราก็ใช้สันมือเนี่ยกดลงไปอีกรอบหนึ่ง ปุ๊บ เสร็จแล้วแบนๆน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้แหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเหมือนปากมะนี่เหมือนปากเลยมะ หอมทุกคนเอามือกดไว้อย่างนี้ค่ะแล้วก็ไปวางที่ถาดเลยค่ะแบบเนี้ย คือแป้งก้อนเนี้ยเอาสันมือเนี่ยค่ะกดลงไปกดลงไปแบบนี้ แล้วเขาจะเป็นร่อง เขาจะเห็นเป็นร่องแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจะเห็นเป็นร่องเขาจะเห็นเป็นร่องตรงกลาง เสร็จแล้วเราจะใส่ชีสลงไปมีนาก็มือเดียวเนาะอ่ะใส่ชีสลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็พับเขาเข้ามาพับเขาเข้ามาแบบนี้ เอาสันมือเนี่ยค่ะกดอีกรอบหนึ่ง ให้เขาเป็นรูปปากแค่นี้เองเนี่ยค่ะมันจะเป็นรูปสันมือกดเนี่ยค่ะเอาไปวางที่ถาดได้เลย ขอหอมดี <laughs> มา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเหลืออีก2ก้อนเดี๋ยวค่อยหาถาดอื่นใส่เดี๋ยวเราจะหาอะไรปิดนะคะแล้วก็พักแป้งให้เขาขึ้นประมาณ1เท่าตัวครึ่ง1เท่าตัวครึ่งแล้วก็เดี๋ยวอบกันเลย ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องให้ขึ้นมากนะคะ อ่ะทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะพักแป้งไว้ประมาณแบบ30นาทีให้แป้งเขาขึ้นประมาณ1เท่าตัวครึ่งแล้วเดี๋ยวเราอบกัน เดี๋ยวเราทาไข่นะคะไข่แดงที่เราขยักเอาไว้เมื่อกี้ค่ะเขาขึ้นประมาณนี้พอแล้ว เนี่ยแค่ประมาณเท่าตัวเดียวนะคะก็พอแล้วรูปร่างจะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือถ้าใครปากเนี่ย ปากตรงเนี้ยเปิดขึ้นมานะคะเราก็กดลงไปได้ค่ะตรงเนี้ยก็คือเราก็จะกด คือถ้าเขาเปิดนะแต่ถ้าเขาไม่เปิดก็ไม่ต้องกดเนี่ย เราสามารถกดลงไปได้ค่ะคือถ้าเขาเปิดขึ้นมานะไม่มีปัญหา เอาไข่เนี่ยค่ะไข่แดงผสมนมเนี่ยทาลงไป ตัวนี้มันจะต้องแบบสีเหลืองๆจัดๆหน่อยถึงจะสวย ต้องแบบเหลืองๆจัดๆมีนาเนี่ยผสมนมแค่ประมาณ1ช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ แต่ไข่แดงฟองเดียวค่ะที่เราเอาไข่ขาวไปทำกับตัวขนมปังอ่ะ อุ่นเตาอบแล้วนะคะที่ไฟ180องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใครจะอบ160ก็ได้ถนัด160ถนัด170ไม่มีปัญหา Air Fryer อบได้ค่ะ150องศา หรือ160องศาก็ได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือ แป้งต้องขึ้นฟู หม้ออบลมร้อนอบได้ค่ะ นะเอาไปนึ่งได้ไม่มีปัญหา มันก็คือขนมปังนั่นแหละ เอาไปนึ่งเขาก็แค่จะไม่เหลืองเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ เราจะเอาไปอบที่ไฟ180องศาไฟบนล่างจะเปิดพัดลมหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้ เสร็จแล้ว อบแล้วนะคะ2ถาดเลย อบออกมาแล้วค่ะ20นาทีจริงๆแล้วจะอบให้เหลืองกว่านี้ก็ได้นะคนตุรกีเนี่ยค่ะจะอบให้เขาส่วนมากนะคนตุรกีนิยมจะอบให้เหลืองกว่านี้นะ ก็คือเหลืองเป็นสีน้ำตาลเลยแหละแต่ว่ามีนาเอาแค่นี้ก็พอค่ะ เนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะจริงๆแล้วต้องอบให้แบบเป็นสีน้ำตาลเลยแหละแต่ว่า ไม่แหละเนี่ยค่ะข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะคลุมผ้าไว้เลยค่ะตอนเขาร้อนๆเนี่ยแหละค่ะเอาผ้าเนี่ยค่ะ ผ้าชุบน้ำหมาดๆก็ได้ค่ะแล้วก็คลุมไว้แบบนี้แต่ว่ามีนาคลุมด้วยผ้าแห้งนะคะคลุมไว้แบบนี้ เนี่ยเพิ่งอบออกมานี่แหละ ไม่ต้องสืบค่ะ เป็นไงคะ เห็นควันมะเห็นควันมะ นี่ เพิ่มขนมปัง สัญชาติตุรกีของเราขนมปังปากน้อง <laughs> ขอหอมที ปากเบิ่นมาเลยเหมือนไปฉีดมา เนี่ย นี่ค่ะอบออกมาแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วก็จะนุ่มๆแบบนี้นี่ นุ่มๆแบบนี้พอเราคลุมแป้งนะคะเขาจะมีความนุ่มมีนาบอกเลยว่าเขาจะช่วยให้สำหรับคนที่อบมาแล้วบางครั้งไฟแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะทำให้หน้าเนี่ย นิ่มลง นิ่มนวลค่ะเนี่ย เป็นไง บอกเลยว่านิ่มนิ่มของแท้เนี่ยกดให้ดู กดให้ดู อยากจะฉีกให้ดู ไงคะ ของแท้นุ่มแน่นอนค่ะ ลองทำกันดูนะคะตัวเนี้ยมีนาการันตี เนี่ยค่ะ ฉีกไหลๆเลยเนี่ยเป็นไง ขี้เกียจบีบมากเดี๋ยว FC ด่า <laughs> FC บอกบีบอยู่นั่นแหละไม่ได้กินสักทีนี่ค่ะอยากให้ทุกคนลองนะคะนุ่มนวลมากๆ อ่ะเดี๋ยวมีนาจะเอาไปให้ลูกเพื่อนบ้านแล้วนะแล้วก็จะแบ่งให้ลูกชายให้สามีกินเล็กน้อยก็พอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำขนมปังงาแล้ว อร่อย รูปร่างก็น่ารักเป็นปากเชียจูบกันแต่เช้า เล่นกับ FC ถ้าใครยังไงฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็ติดตามให้มีนาด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองสูตรอื่นกันบ้างแต่มีนาบอกเลยนะช่วงนี้มีนาเน้นสูตรตุรกีเลยละกันเพราะว่ามีนาอยู่ตุรกีและ ของขนมพวกขนมปังตุรกีเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่จับต้องได้ทุกคนสามารถทำได้ ทำได้จริง และ ไม่ต้องคิดมากเวลาทำไปนะคะสวัสดีค่ะ